สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของพี่นัทในเกาะปิ่นโต นี่คือเกม Dinkum คลิปที่ 2 ผมเป็น LGBTQ เพราะว่าผมต้องใส่เสื้อผ้าผู้หญิง <laughs> คลิปที่แล้วเราเอาเสื้อผ้าให้คนขายของคือพี่จอนที่ร้านขายของไป เราก็เลยไม่มีเสื้อผ้า แล้วแกให้เสื้อผ้าผู้หญิงมาใส่ เราก็จำเป็นต้องใส่ แกอาจจะมีรสนิยมแปลกๆกับเราก็ได้ แต่วันนี้เหมือนเช้าวันนี้ฝนตกครับ ดูนั่นสิ นี่มันต้นมะนาวของฉันครั้งที่แล้ว ดูเหมือนว่าจะปลูกขึ้นบนทะเลทรายได้ด้วย แล้วมันโตขึ้นแล้วครับ เมื่อวานนี้หว่านลงไปเป็นแค่หน่อ ตอนนี้เป็นต้น วันนี้พี่ต้องมีมะนาวกินที่บ้าน โอ้ดูเด็กฝนตกหัวเปีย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 กเหมือนเดิมนะครับ คือ quest หลักในตอนนี้เราต้องพยายามหว่านล้อมพี่จอนให้เขาอยู่ที่เกาะเราให้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามตามใจพี่จอนนิดนึง พี่จอนอยากได้อะไรก็ต้องได้ กองไฟเราต่อให้ฝนตกก็ไม่เป็นไรนะ มีควันขโมงนิดหน่อย ไปคุยกับป้ากันเลยครับ7 โมงเช้าอย่างนี้ วันนี้ป้ามีอะไรให้หนูทำบ้างคะ เรียกตัวเองว่าหนูเว้ยน่ารักป้ามีให้หนูทำบ้าง สวัสดีนัตตี้ เนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคล้าย Animal มากขึ้นอีกก็คือสามารถขยายบ้านตัวเองได้ แล้วก็ขยายเมืองตัวเองได้ เราคุยเรื่องบ้านก่อน ไหนดูซิ เธอสนใจที่อยากจะได้ที่ดินในการสร้างบ้านเหรอจ๊ะ 95,000 เอง ถูกมากเลย อีกูมีแค่ 3,000 ไหมล่ะ แล้วเมื่อเธอซื้อที่ดินแล้ว เธอจะต้องหาอุปกรณ์ในการก่อสร้างมาด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเธอสนใจที่จะมีบ้านตัวเองไหมล่ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ครับป้า มึงไถกูตั้งแต่เริ่มเกมเลย กูมีแค่ 3,000 เดี๋ยวก็ 95,000 นี่ก็ไม่ไหว มาดูการ craft ของบ้างนะครับผม อย่างที่ทราบกันก็คือเราสามารถทำตะปูได้แล้วผมขาดไม้ปาล์มเนี่ยผมสงสัยว่าไม้ปาล์มต้องไปหาจากไหนวันนี้จะไปตามหากัน ที่สำคัญถ้าเจอต้นมะนาวเราจะเก็บมาปลูกอีกเพราะว่าผมรู้สึกว่าวันวันหนึ่งอ่ะเราทำงานได้น้อยมากถ้าเราไม่มีอาหาร อันนี้เป็นเรื่องที่สลดใจมาก quest ประจำวันวันนี้ขุดดิน 3 ครั้งหลอมเหล็กซะหน่อย แล้วก็ craft 3 item สบายมาก กูขุดก่อนเลยดินเนี่ยแล้วเราเตรียมแปลงผักของเราไว้ อยากรู้ว่าถ้าปลูกใกล้ๆกันได้ไหมวะ เดี๋ยวลองขุดตรงนี้ คืออยากรู้ว่าเราสามารถ ที่จะปลูกใน ร่องใกล้ๆกันได้เลยไหม มันจะใกล้กันเกินไปไหม หรือยังไง ถ้าได้ก็ถ้ามันขึ้นใกล้ๆกันได้ก็ดีนะ มันก็จะได้เก็บเกี่ยวง่ายๆหน่อย แต่ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะวัดระยะก่อน ตอนนี้เราวางแบบ4x4 พี่พลาดเอง พี่นึกว่า 3x3 แต่นี่คือ 4x4 เลยครับ เท่ากับแปลงเนี้ย ถ้าปลูกจริงๆจะได้ประมาณ 16 ต้น เราต้องหามะนาวมาอีก 2 ลูก โดยประมาณ เดี๋ยวแบ่งแปลงไว้ก่อน นี่ถ้ากูแดกมะนาวทุกวันนี่ กูคงสดชื่นนะดูวิตามินซีเต็มร่างกายกูเลยทีเดียว ออกตามหามะนาวครับ เช้าวันนี้ หาต้นปาล์มด้วยที่สำคัญจับปลาด้วยถ้าเจอปลา นี่ดำลงไปนี่ไม่รู้จะเจอจระเข้ไหมนะ ฝนตกแบบนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เราอยู่บริเวณเกาะที่1นี่ใช่ต้นปาล์มปะเฮ้ยนี่ต้องเป็นต้นปาล์มแน่เลย นี่แหละหน้าตาของแปลว่าขึ้นบนหญ้าสีเขียวๆนะครับ ผมต้องไปบริเวณ โซนหญ้าเขียว โครม นี่ไงเจอแล้วมึงต้นปาล์มเต็มเลยนี่ โอ้ อีเคมีกระดูกนะครับกระดูกกับเนื้อเกิดอะไรขึ้นวะถึงมีกระดูกกับเนื้อ toad skin นี่มันหนังกบ palm tree seed ปลูกเองได้ด้วย กูไปปลูกต้นปาล์มใกล้ๆบ้านกูแล้วงานนี้
ไอ้หนุ่ม
เฮียตาเข้มา no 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 เอาได้ต้นปาล์มมาแล้วงั้นเราก็สามารถกลับไป craft ของได้นะได้มาแล้วอ่ะแบบง่ายกว่าที่คิดกลับมาที่บ้านแล้วครับคือต้องคอยหมุนภาพตลอดนะเราจะหลงทิศนิดนึงเกมนี้เพราะว่าเกมมันหมุนได้ไงอันดับแรกเลยนะทำการปลูกต้นปาล์มไว้ใกล้ๆก่อนเผื่อว่าเราจะแบบวันหลังเราจะได้หาต้นไม้ในการ มึงก็เว้นช่องเยอะเกิน อ้าวหนักข้ออ่ะหนักหนักแล้วหนักแล้ว กด Q หว่านลงไป แบบนี้แล้วก็เอาดินที่เรา เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอนั้นมาฝัง ได้ต้นปาล์มในบ้านเรายอดเยี่ยมเลยดิเริ่มเขาเรียกว่าปรับภูมิทัศน์นี่โครงการปรับภูมิทัศน์เอาเว้ยวันนี้แม่งเริ่มแบบเป็นเกษตรกรรมเกษตรกรเราหย่อนเมล็ดต้นปาล์มไว้ก่อนครับมีเท่าไหร่ก็หย่อนไว้เพราะว่าได้ใช้แน่ๆล่ะเริ่มหน้ามืดแล้วเริ่มหน้ามืดแล้วไม่มีอะไรกินด้วยฮือชีวิตนี้หิวเนื้อไงเอาเนื้อทำอาหารได้ปะวะทุกคน insert เฮ้ยได้เนี่ยเนื้อย่าง <laughs> ได้กินเนื้อย่างแล้วยากินิคุก่อนหน้านี้กินแต่มะนาววันนี้ยากินิคุเอ้ยโยนลงพื้นมันเลยกิน แดก stamina ขึ้นมานิดเรากำลังจะได้หีบเก็บของแล้วเราก็กำลังจะได้โต๊ะครับปั่นให้หมดเลยอะสิ่งที่เราทำได้ก็คือ มาหาคุณป้าก่อน crafting table cooking table อันนี้ขาด tin sheet อ๋อเอาเหล็กนี่ไปตัดเป็นแผ่นด้วยโต๊ะทำอาหารกูมาแล้วอันนี้ทำได้แล้วครับทำเลย จาน เอาเหล็กที่มีเนี่ยไปก่อนนะเราก็วางโต๊ะคราฟด้วยนะ ฮันน่าเอาเว้ยเฮ้ย นี่ครับเอาเหล็กใส่เข้าไป ฮันน่าเอาแล้วก็คราฟตรงนี้ได้เลยป่ะฮันน่า cooking table ต้องมาแล้วครับผม เรียบร้อยสำหรับกล่องเก็บของเราไว้ในบ้านแล้วกันนะครับเพราะว่าจะว่าไงดีมันเป็นของที่ควรจะเป็นของส่วนตัวนิดนึงแล้วเหลือก็เอาของมาเก็บได้ไงใช่ป่ะอุปกรณ์ต่างนานาหรือแบบแร่เหล็กอะไรที่เราไม่อยากจะพกติดตัวบางทีการพกของใส่ตัวมันเยอะไปแล้วก็โยกมาไว้แถวๆนี้ก่อนห้องครัวนี่เราไว้ในนี้แล้วกันนะครับไอ้วันนี้ดูดีมีพัฒนาการสูงมากไหนดูดิ โอ้ ยมีเมนูการทำอาหารด้วยนะครับซึ่งเมนูนี้ก็อะไรเนี่ยไส้กรอก dog Dagwood dog เดี๋ยวก่อนนะ Dagwood dog นี่เนื้อหมาปะกูเข้าใจถูกไหมเกมนี้แดกหมาใช่ไหมใช่ไหมถามก่อน Dagwood dog หรือว่าเป็นเหมือนแบบคำว่าฮอทดอกก็คือไม่ใช่ฮอทดอกแต่เป็น Dagwood dog อะไรอย่างงี้แต่กูว่าแม่งแดกหมาได้ชัวร์เลยว่ะไม่รอดแล้วแครอท กะหล่ำ มันอ่ะหนักข้อกูต้องหาผักมาปลูกกันล่ะ sausage roll ทุกอย่างนี่โอ้มีไก่ไข่ไก่เดี๋ยวต้องเลี้ยงไก่ยาวไป เอาแต่เรามีห้องครัวแล้วครับ วันนี้ก็คือถือว่าปังแค่เช้าวันแรกนี่ก็เราพัฒนาไปเยอะแล้ว พี่จอนวันนี้มีอะไรทำไหมครับ ผมต้องยื้อให้พี่อยู่ที่นี่ให้ได้ไหนดูซิวันนี้จะให้กูแก้ผ้าอีกหรือเปล่า เธอยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านใช่ไหมอ๋อไม่ใช่สิ ให้เอาเฟอร์นิเจอร์มาขาย มึงดูบ้านกูก่อน ให้เอาเฟอร์นิเจอร์มาขายมึงแล้วกูจะเอาอะไรมาขายมึงวะ อันนี้เครื่องบดโอเกียโอ้ไปหาเกียร์จากไหนเนี่ยโอวิวล้อรถชิบหายแล้ว กล่องนี่ถือเป็นเฟอร์นิเจอร์ไหม ถามก่อน เคียวตัดหญ้าเนี่ยเอาไว้ต่อสู้ได้ด้วยนะ damage 3งั้นเรามาทำเคียวตัดหญ้ากัน พกไว้เผื่อไปสู้กับสัตว์ ล่าสัตว์ ไอ้พวกนี้ก็โจมตีได้นะ ขวานอะไรพวกเนี้ยเรารีบไปทำเฟอร์นิเจอร์ให้พี่เขา จอนมึงสั่งงานยากนะ รู้ตัวปะไปสะสมต้นปาล์มกันดีกว่า เห็นผีเสื้อไม่ได้เลยอ่ะ เพราะมันมีราคาแล้วนั่นจระเข้อ่ะ หน้ามืดแล้วอ่ะ ข้าวก็ไม่มีจะกิน เก็บหอยเก็บปลาดาวขายตัวกูหนักมากกลับบ้านวันวันหนึ่งผมทำอะไรได้ไม่มากเลยครับ ร่างกายผมอ่อนแอตั้งแต่เด็กแล้วที่แม่ผมบอกว่า ลูกแม่ขอโทษที่ทำให้ลูกเกิดมาไม่แข็งแรงนะ ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาผมก็พยายามกัดฟันสู้เวลาผมเห็นเด็กคนอื่นออกไปเล่นกับเพื่อนๆผมก็ได้แต่อิจฉา ผมนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าต่างที่ผมร่างกายไม่แข็งแรงป้าออกมาตากฝนทำไมครับเดี๋ยวไม่สบายฉันเกลียดสายฟ้าที่ผ่าลงมาแบบนี้ อยากไปเที่ยวกันไหมขอบใจนะ แต่ว่าฉันว่าเรายังรู้จักกันไม่ดีเท่าไหร่จะชวนฉันไปบ้านแบบนี้มันก็ยังแบบ <laughs> ฉันว่ายังไม่เหมาะนะ สิ่งที่เลวร้ายคือผมทำเฟอร์นิเจอร์ไม่ทันแต่ผมได้แต้มนะ นี่ เก็บแต้มจากการเก็บเกี่ยวแร่อะไรก็ทำไม่ได้เมื่อไหร่มะนาวกูจะโตกูหิวข้าวผมว่าไม่ใช่แต่ผมว่ากล่องเนี่ยอาจจะใช่เรายกกล่องให้มันอันนึงไหมจริงเอากล่องให้มันอันนึงมึงนี่รีดไถกูทุกอย่างเลยนะครั้งที่แล้วเอาเสื้อผ้ากูครั้งนี้มึงก็เอากล่องที่กูสาหาของมา มากมายเพื่อมาครับ ได้ไหมไม่ได้ด้วยไม่นับมีใบอนุญาตไหมฮะอยากได้แมลงวัน pygmy fly กูมี pygmy fly ไหมอะ นี่ scarlet นี่จีเซลยากแล้วป้าขอแต่ละอย่างกูเผาหนังกบแดกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ครับหนังกบ นี่วิ่งมาช่วยหรืออะไรเนี่ยต้องนอนแล้วครับยอมผ่านไป1วัน foraging เราต้องเลเวล3แล้วล่ะกูทำเยอะขนาดนี้ไม่ได้เงินเลยสักบาทแต่ได้ของมาเยอะแต่พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมันก็ ทำยากเหมือนกันนะมันมีขั้นตอนอยู่ลุกขึ้นมาครับเรารีบวางกล่องที่เราแบบพยายามจะให้ไอจอนตอนแรกมันไม่สำเร็จตื่นเช้ามาไปขายของโอ้ยมะนาวเริ่มโตแล้วต้นปาล์มเป็นไงบ้างดูดีดูดีมึงกลัวของมาขายเต็มเลยหอยเต็มไปหมดเลยดู1 2 3 4ขายเมล็ดต้นปาล์มด้วยขายหนังกบขายหอยอ่ะลองดูครับได้เท่าไหร่ ต้องให้กูบ้างแหละ 2,900 เองกูเก็บมาทั้งชีวิตมึงให้กูแค่ 2,900 เนี่ย คนรักหอย shellfish lover นี่500แต้มวันนี้ตกปลากันดีกว่าเพราะว่าการหาปลาเนี่ยทำให้เราได้ทั้งของกินแล้วก็ได้ทั้งเงินด้วยมันน่าจะขายของได้ป้าผมอยากได้ใบอนุญาตในการตกปลาฮะเดี๋ยวมี hunting license ด้วยนะถืออาวุธ handling อ๋อเลี้ยงสัตว์เหรอ ดีหมดเลยอยากได้ทั้งทุกอันเลยแต่เรามี500แต้มเราตกปลาได้อันหนึ่งละ แล้วก็ เลี้ยงสัตว์นี่น่าสนใจนะแต่ hunting เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่าในตอนแรกเพราะเราจะคราฟอาวุธได้ นี่ไง ไม้ตีหัว หอก ค้อน มาแล้วเว้ย เอาเลยเว้ย เอาเลยเว้ย ไป วันนี้เราต้องหาของกัน มึงมีอะไรกูทำเปล่าอ๋อเดี๋ยวก่อนต้องซื้อเสียม ซื้อไปเลยเพราะว่าพังแน่นอน ยกเฮ้บอกเฮ้บอกฮะจอนบอกว่าอยากได้ไม่สิมันมีรองเท้าอยู่อันนึงแต่มันไม่จำเป็นต้องใช้แล้วอยากซื้อไหมล่ะฉันปล่อยให้ 1,700 แม่งเอ้ยต้องยอมครับเราต้องทำตามใจมันได้รองเท้ามาถามว่ากูอยากใส่ไหม สักหน่อย กูทำตามที่มึงต้องการแล้วนะทุกอย่างเลยและแน่นอนครับวันนี้เราจะไปหาแร่แร่มักจะอยู่ในบริเวณนี้ทะเลทรายเราข้ามแม่น้ำไปแต่เช้าเลย ตกเม่น ทดสอบล่าเม่นล่าเม่นโอ้ยเจ็บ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  เอาเหรอ โอ้โหแรงว่ะเฮ้ย พี่เม่น เม่นมันสู้กับเราอะ ต้องจุกเม่น จุกเม่น จุกเม่นจุกเม่นกูจะตายแล้วเหมือนกัน อ้า เออ ฮันน่า ได้เนื้อคุ้มไหมถามก่อนเรามาเคาะเหล็กกันวันนี้ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ปลาวาฬหรือว่าฉลามนะมีครีบแบบนี้ ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ ลงไปในน้ำตอนนี้น่าจะแตกนี่คือแหล่งต้นปาล์มนี่ต้นปาล์ม mark ไว้ต้นปาล์ม นี่ปักก็ผลไม้แล้วกันต้นปาล์มต้องใช้เยอะมากครับเราจะพยายามดอยกลับไปให้มากๆเข้า แต่แรงเราคงตัดได้แค่2ต้นนะดูแล้วฉันต้องตกปลาเพื่อหาของกินน่ะ นั่นไงปลา ไอ้งี้เราตกฉลามได้ปะ นี่เป็นครั้งแรกที่ตกปลาเลยนะครับเนี่ย ตกไม่เป็น ได้แล้ว อ๋อต้องดึงเองด้วย โอ้มีการดึง เดี๋ยวเบ็ดขาดดึง ดึงเยอะเยอะโอ้จะขาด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  จะขาดจะขาดจะขาด ขึ้นมาซะ Jungle Perch แต่กูหน้ามืดแล้วตอนนี้จริงว่ะผมว่าผมควรตกปลาหาข้าวก่อนว่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตเฮ้ย โอ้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  กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะโอ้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 เบ็ดจะขาดเบ็ดจะขาด เก่งโอ้ยขาดแน่เลย อ้อ ปลามันดื้อว่ะทุกคนยิ่งเดินเหมือนยิ่งไกลการที่เขาขาดพลังงานทำให้เขาหน้ามืดและเดินผิดทางเขาอาจจะไม่สามารถรอดไปจากป่านี้ได้แต่ว่าถึงอย่างนั้นเขายังได้ยินเสียงแม่ของเขาที่พร่ำบอกเขาว่าแม่ขอโทษนะลูกที่ทำให้ลูกเกิดมาไม่แข็งแรงเหมือนเด็กคนอื่นกลับมาถึงบ้านแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ฉันรอด ฉันทำกับข้าวไม่ได้ต้องทำกับข้าว เราจะตายอยู่แล้วจะโดนไฟไหม้อีก ทำกับข้าวให้ได้ฉันต้องรอด ใส่เนื้อย่างเข้าไปตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงในเกมผ่านไปแค่ครึ่งวันกูเกือบตายแล้วเหรอเนี่ยรออะไรล่ะกิน อ้ำ รสชาติดีปลาที่จับมาล่ะ Jungle Perch ทำไมมึงไม่เอาเนื้อลงไปย่างวะ เอาเดี๋ยวก่อนวางเป็นตู้ปลาได้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Animal Crossing เฮ้ย Shiny Stone ว่ะ There might be something in it หมายความว่าอะไรวะมีบางอย่างอยู่ในนั้นอย่างนั้นเหรอ 3,000 แน่ปลูกต้นปาล์มอีกครับเราจะได้ไม่ต้องเดินไปไกลวันหลังเราได้ไม่ต้องตายขุดแล้วก็ฝังแล้วก็กบ ของที่ต้องคราฟก็เป็นพวกอาวุธก่อนแหละอ่ะอันนี้ได้แล้วอันนี้ก็ได้เหมือนกันเอาไว้แทงเราจะล่าสัตว์ได้ถ้าเราล่าสัตว์ได้เราก็จะมี อาหารมากกว่านี้มา เดินคือการนอนอย่างนี้ก็ไม่ทำให้เลือดเพิ่มด้วยเหรอบอไวครับวันนี้ผมขอนอนก่อนแล้วกันอ้าวมึงเก็บที่นอนทำไมเนี่ยวันวันหนึ่งของกูหมดอย่างรวดเร็วเพราะกูไม่มีแรงจะต่อสู้เน้นล่าสัตว์เก็บเสบียงหาเนื้ออัพ license เพิ่มผมอยากเรียนรู้อีกครับป้าผมต้องเลี้ยงสัตว์แล้วล่ะครับ trapping นี่คือวางกับดักทำได้หมดอ่ะอันนี้คือเอาไว้สร้างทางเดินนู่นนี่นั่นนี่คือ building สร้างสะพานอะไรอย่างงี้ tool belt เพิ่มสล็อตในการเก็บของเพิ่มด้วยเอาเข้าไป เอานี่ก่อน เอา trapping กับการเลี้ยงสัตว์ก่อน กรงนก เจ๋ง กับดัก Animal Collection Point drop trap animal inside to receive reward ฮันนะ กับดักแบบง่ายแร่เหล็ก Mangrove stick Mangrove ที่กูยังไม่เจอเลยนะ All old spring สปริงเก่าๆไม่หาจากไหนอะเดนี่คือแร่อะไรวะ นี่แร่เหล็ก tin ore เยี่ยมเลยปักหมุดเลยตรงนี้มีแร่เอาของแตก ดีที่ฉันซื้อมาเพิ่ม เจ้าหมาแกรู้อะไรไหมเจ้าหมาน้อย แม่งเอ้ยลงน้ำหนีอีกเหมือนมันรู้ต่อให้อันตรายแค่ไหนเราก็ต้องเอาตัวรอดเราต้องกินหมา โอ้ย เฮ้ยอย่าเรียกพวก โอ้ย โอ้ย สองก้อนเนี่ยเจ้าหมาน้อย ขอบคุณนะ คุณนะเจ้าหมาน้อย เชี่ยแล้วมันวิ่งตามกู โอ้โหเอาอีกเรียกมาเอ้ยอย่าทำกันฉันขอโทษอย่างน้อยในน้ำมันก็กัดเราไม่ได้ หรือเปล่าวะ บ้าน เอ้ยเอ้ย ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวการ ตายปุ๊บคือเสียไปวันหนึ่งเลยแม่งเอ้ยจระเข้บุกบ้านกูแล้ว มึงเกินไปป่าวะเฮ้ย ไอ้เข้วะ มึงกล้าเข้ามาในบ้านกูได้ยังไงไอ้เหี้ยหลายตัวด้วยนั่นน่ะอย่าให้จระเข้อย่าเห่าอ่ะ กัดก็กัดเลยวะขอร้องอย่าขู่อ่ะ ทำได้แค่ขู่อย่าทำว่ะเฮ้ยเขาเรียกกูไก่ทองรู้จักเปล่าไอ้เข้กูคิวมาทั้งบ่อแล้วมึงก็เป็นแค่ก้อนเนื้อที่กลายเป็นอาหารในวันนี้ ได้เสื้อผ้าแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวมึงเจอกูอีกอย่าแหยมในบ้านกู
มึงตบกูทำไมเนี่ย
เป็นลมก็ได้ด้วยนะได้แต้มด้วยนะทำเป็นเล่นไป
ไอ้หนุ่ม
อย่ามาบุกบ้านกู นี่ไม่ใช่ที่ของ เหยื่อ เป็นที่ของนักล่า เฮ้ย โอ้ยชัม วัดระยะมาแล้ว มึงกัดกูได้แค่นี้แหละ เฮ้ย วัดระยะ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 เฮ้ย ไม่โดน อ่อนแออ่อนแอกว่าที่คิด อยากได้เข็มขัดเพิ่มของจังเลย แล้วก็อยากได้ building ครับเผื่อผมจะสร้างอะไรเป็นประโยชน์กับเมืองผมได้ สะพาน สะพาน สะพาน3แบบเลย4แบบเลยอะต้นมะนาวกูเป็นไงบ้างโตพอจะแดกได้ยังเนี่ย ยังอีกเหรอแม่งหลายวันเหมือนกันนะมะนาวเนี่ยทำกรงนกไหม ตะปูต้องมีว่ะ ตะปูนี้ได้อันละ8แล้วก็ทำ tin sheet tin sheet แล้วก็เดี๋ยวเอา copper เนี่ยเอาแร่ทองแดงออกมา แล้วก็ต้มเอ้า อยากจะให้มีปุ่มล็อกเหมือนกันนะล็อกแบบมึงไม่ต้องเก็บของทุกอย่างในชีวิตอะ บางทีกดโดนแม่งก็เก็บแล้ว หมุนผิดด้านอีก แร่ อึ๊บ tin sheet อึ๊บ ได้กี่แผ่นก่อน จะบอกว่าได้แผ่นเดียวนะ โคตรงก เนื้อเคนี่มึงย่างนานไปปะ copper bar นี่ใช้4เลยนะโอ้โหนึกว่าใช้อันเดียวแปลว่าต้องเก็บทองแดง20อันงืออันนี้ได้เลย ทำเลยละกัน hardwood เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม้ธรรมดาด้วยเหรอ hardwood เนื้อเคสุกแล้ว หยอดเพิ่มอีก แล้วก็หลอมได้อีกชุดหนึ่งอะหลอมไป ต้นปาล์มก็น่าจะใช้เวลาประมาณ5วันนะไอ้พวกเนี้ยถึงจะใช้งานได้จริงครับ hardwood นี่ต้องเป็นไม้แบบนี้ป่ะไม้สีดำอย่างนี้ป่ะ รู้ไหมว่าขวานกูจะพังแล้วอะ เฮ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะแก มันตัดไม่เข้าด้วยเว้ยตัดไม่เข้าเว้ย hardwood อะแล้วถ้า basic axe ไม่ได้ต้องใช้อะไรอะต้องใช้ ขวานขั้นกว่าอย่างเงี้ยเหรอกูอยากจะกรี๊ดเออมันมีของอย่างนึงที่อยากทำเว้ย สงสัยอ่ะอยากได้เคียวเกี่ยวหญ้าเนี่ยผมว่ามันจะทำให้เราได้ของบางอย่างกลับมาของที่ผมอยากได้อ่ะเอ้าใช้ tin bar กูใช้ไปแล้วเมื่อกี้แม่งเอ้ยเอ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยป้ายอะไรวะ ป้ายจิงโจ้หมานี่ไม่โกรธกันแล้วเนาะหายงอนกันแล้วเนาะ นั่นแมงมุมหรือเปล่าครับ อุ้ย มีอะไรให้เก็บมาให้หมดลูกไอ้มะนาวนี่หายากมากนะตอนแรกที่เจอนี่เจอได้ไม่รู้นะอีต้นนี้คือต้นอะไรวะตัดได้ปะวะ โหหนามาก หนาโคตรต้นอะไรวะเนี่ย ขวานพังก่อนมั้งเฮีย ต้นยักษ์ ว้า โฮม Water Tree Wood นั่นอะไรอ่ะฟ้าฟ้าเฮ้ย ทำอะไรวะทำอะไรได้วะ กินได้ด้วย กูเอาไปปลูกก่อนเลยกูยังไม่กินหรอก ต้นควนดงอะไรไม่รู้ครับชวนดงเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกครับต้นไม้ที่มีผลสีฟ้าๆแบบนี้ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่านั่นคือปลาตัวใหญ่ อึ๊บ โอ้โหจะดึงโคตรแรงเลย ดึงแรงไม่เท่าไหร่มีจระเข้ด้วย หมดแล้วโอ้โห ตกปลาเกมนี้ไม่ง่ายนะเนี่ย ให้โอกาสหน่อยดิ เฮ้ย โอ้โห เบ็ดกูขาดแล้วมั้งเนี่ย ยื้อไว้หน่อยยื้อไว้หน่อย ยื้อไปหน่อย เรียบร้อย โบนี่ทั้ง ฮันนะความภูมิใจของนักตก นี่มัน จะอยู่ที่นี่จนเช้าเลย หน้ามืดแต่กูมีอาหารเตรียมเนื้อมาแล้วกูทำกับข้าวมาแล้วไม่ได้แดกกูหรอกวันนี้แต่ว่า pickaxe กูจะอยู่รอดไหม pickaxe พังแน่เลยทุกคนไม่เสียแรงที่วิ่งลงมาไกลหม่ำหม่ำ โอ้หลอดเลือดยาวปื้ดเลยครับเนื้อไอ้เข้มันดีจริงเว้ยจริงมันเหลือก้อนนึงนั่นน่ะนี่ copper อีกก้อนนึงด้วยเนี่ย เนี่ยเห็นเปล่า แต่เหมือนเราก็ recover ตัวเองได้อยู่นะเพราะว่าอาหารที่เรากินไปมันช่วยให้เราแบบว่า stamina กลับมาเองได้ด้วยนะเพราะนั้นก็ ฝืนฝืน ฝืนเข้าลูกกูไม่ได้เดินมาตรงนี้บ่อยๆกูจะตายก่อนหรือกูจะได้ทองแดงก่อน สุดๆเลยว่ะกินเนื้อไอ้เข้ โอเค ไปกลับบ้านได้โอ้ตรงนี้คือแหล่งคุณภาพเลยครับชั้นดีแล้วมีเนื้อ drop ตรงนี้2ชิ้นด้วยคืออะไรเราได้ของมาเยอะนะรอบนี้ได้แร่เงิน24แน่ เท่ากับรวมของเก่าก็จะได้5ก้อนเอาเว้ยวันนี้คืบหน้าค่อนข้างพอสมควรเลยนะสำหรับทรัพยากรแล้วก็บ้านของเราที่มีสิ่งปลูกสร้างมากขึ้นอุปกรณ์มากขึ้นอุปกรณ์เต็มเลยเห็นไหมข้างล่างค้อนเคียวหอกขวานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างคราวหน้าเนี่ยผมสัญญาว่าผมจะต้องมีกับดักสัตว์แล้วล่ะผมจะต้องเริ่มเลี้ยงสัตว์กันบ้างแล้วให้แม่ผมภูมิใจที่ผมเกิดมาอ่อนแอมืดแล้วเนี่ยกลับบ้านดึกเลยอะ ลุงจอนแม่งลงไปเล่นน้ำนะโอ้โหเรียกได้ว่า เป็นวันที่หนักหน่วง skill hunting ขึ้นหรือเปล่า จับแมลงขึ้นแน่นอนจับมาเยอะ ขุดแร่ก็ต้องขึ้นเพราะว่าขุดไปเยอะเหมือนกัน5แล้วครับ เอาเว้ย นี่ก็ต้องขึ้น เก็บผักอะไรเงี้ยจะขึ้นเยอะหน่อยแถมได้ผลไม้ชนิดใหม่มาปลูกด้วยเรียกได้ว่า ดีงามนี่รองเท้าอะไรที่กูใส่อยู่ทำไมมันใหญ่จังวะ รองเท้าลุงอะต้นไม้โตเต็มวัยแล้วครับแล้วดูเหมือนว่าจะมีผลไม้อยู่ข้างบนด้วยในขณะเดียวกันอีมะนาวนี่มึงจะไม่โตไปกว่านี้แล้วเหรอผมขอจัดการสวนให้เสร็จก่อนก่อนจะลานไว้ในคลิปนี้เราจะต่อบริเวณของสวนออกไปทางซ้ายครับ แต่นี่ผมเว้นช่องเดียวป่ะอ้าวชิบหายดิปลูกผิด layer ดิ เอากูทำอะไรของกูเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วปลูกดินต่ำทำไมเนี่ยโอ้โห ต้องตัดทิ้งเลยเสียของแท้ๆชีวิตมันน่าตีจริงๆ ก็คือกูจะเป็นชาวสวนที่สามารถอยู่กินได้ด้วยตัวเองก่อนอันดับแรก เมื่อกูมีอาหารพร้อมในการออกผจญภัย หลังจากนี้ชีวิตจะง่ายขึ้น ขายของทิ้งปลาเปิดเมื่อวานจับมาเยอะมาก มึงต้องให้เงินกูสัก10,000อย่างน้อยต้องมีหลักหมื่นไป 8,000 เคี่ยวจังวะ โอ้รวยเหมือนกันเนาะตอนนี้ขวานก็จะพังเสียมก็จะพัง ดูดิ หนักข้อมากอุปกรณ์ทุกอย่างต้องใช้เงินหมุนหมดเลยครับแล้วกว่าจะเก็บเงินเพื่อมาแบบซื้อของดีๆได้ก็หมดตัวก่อน อ่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปที่2เห็นความเติบโตแล้วนะเริ่มมีต้นไม้แล้วก็มีผลไม้มากขึ้นแล้วผลไม้นี่หายากมากเลยในป่าแห่งนี้บนเกาะเกาะนี้นี่กว่าจะเจอผลไม้แต่ละต้นนี่เจอแล้วไม่กล้าแดกคือต้องมาปลูกก่อนในขณะเดียวกันก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ผมเห็นมากขึ้นจากการเล่นครั้งที่2ก็คือว่ามันค่อนข้างต่างจาก Animal Crossing ในแง่ของการ grinding หรือว่าการดิ้นรนกระเสือกกระสนเพื่อพัฒนาและหาเงินเนี่ยยากมากเงินเข้ามาออกไปตลอดของพวกนี้ครับไม่ได้ครับขวานเสียมอะไรพวกนี้ครับไม่ได้ต้องซื้อเอาก็เลยต้องหมุนเงินค่อนข้างมากแล้วก็เราต้องใช้เวลาเยอะมากกว่าด้วยในการเล่นยังไม่ทันมีเพื่อนบ้านคนแรกเลยอ่ะคือการจะมีเพื่อนบ้านได้มันต้องแบบต้องเปิดเมืองก่อนอ่ะแล้วเรายังซื้อที่ดินของเราเองไม่ได้เลยอ่ะ 95,000 คิดดูผมเล่นตั้งนานผมเพิ่งมีเงินแค่ 12,000 อ่ะโอ้ตายพูดแล้วก็เศร้าสงสัยต้องมีคลิป3คิดเห็นยังไงก็รอชมให้ดีใน Dinkum The Series นัตตี้บนเกาะปิ่นโตไปแล้วครับสวัสดีครับ